ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
หนูน้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนหวยทุกท่านนะคะ มาพบกันเหมือนเดิมนะคะกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 24 มกราคม 2564 นะคะ ฮานอยรวม 3 รอบในตารางเดียวกันนะคะ รอบพิเศษและรอบปกติ VIP นะคะ มาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ ผลของเมื่อวานนะคะ เด่นรองเรามาหมดนะคะ เด่น 5 รอง 6 เรามาหมดนะคะ เข้าชุดบ่เน้นเนาะจ้ะเมื่อวานนี่ ชุดเด่นรอบปกติเนาะจ้ะ860ได้60ตัวตรงเนาะจ้ะเนาะ เข้าที่ชุดเด่น รอบ VIP เข้าที่4 5เนาะจ้ะ เข้าชุดเน้นแต่เข้าตกกลับเนาะจ้ะเนาะ มีไผโชคดีบ่เนาะเมื่อวานนี่ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ รอบปกตินี่ เขาติดกันมาหามือแล้วเด้อจ้ะ แอดว่ามันเป็นแปลกๆเนาะเพราะว่ารอบปกตินี่ ปกติเขาสิบ่มา ติดกันปานนี้เนาะจ้ะเนาะ เขาสิซับรอบเขาเนาะจ้ะ รอบปกติรอบ VIP รอบพิเศษนี่ หวยตารางนี่ เลขตารางนี่เนาะจ้ะ เขาสิสลับสับเปลี่ยนกันมาเนาะจ้ะเนาะ แต่รอบปกตินี่ มาหามือติดกันแล้วเด้อจ้ะเด้อ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเด้อจ้าเด้อ เล่นกันอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นแอดหนูน้อยว่างให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้าเด้อ เลขฮานอยร่วม3รอบเด้อจ้าในตารางเดียวกัน ก่อนสิมาเบิ่งแนวทางมื้อนี้เนาะจ้า แอดหนูน้อยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจหนูน้อยในเด้อจ้าเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้าท่านสิบ่ได้พลาดคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ เลขตารางนี้มาได้สุรอบเด้อจ้า รอบเฉพาะกิจ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนำเด้อจ้าเด้อรอบนั้น กะมาดีคือกันเนาะจ้าเนาะ แอดก็เคยบอกไปแล้ว ว่ารอบเฉพาะกิจ เลขตารางของแอดตารางนี่ กะมาดีคือกันนะจ้า คลิปเมื่อวานนี้ แอดเขียนผิดเนาะจ้า56 56ซ้ำกัน มี FC เพิ่นทักมาเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าแอดแก้ให้แล้วในคลิปนั่นล่ะ FC ที่ท่านทักมาสงสัยเบิ่งบ่จบคลิปเนาะจ้าเนาะ แอดได้แก้ให้ในคลิปแล้วเนาะจ้า ว่าสิแม่นมา56บ่มาซ้ำเนาะจ้าเนาะ มา45แอดเขียนผิดดูอยู่จ้า บางเทื่อแอดกะบ่เห็นบางเทื่อแอดกะเห็นเนาะจ้ะเนาะถ้าแอดเห็น แอดกะแก้ให้เนาะจ้ะ ถ้าแอดบ่เห็นแอดก็สิแก้ให้ทางเพจเด้อจ้ะเด้อเพจหนูน้อยแฟนเพจถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้ไปกดติดตามไว้ไปกดติดตามไว้เด้อจ้ะเด้อ ชื่อเพจหนูน้อยชื่อหนูน้อยแฟนเพจเด้อจ้า มาเบิ่งเลขเด่นในตารางมื้อนี้ต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ เลขเด่นในตารางมื้อนี้123967นะคะเลขเด่นในตารางวันนี้นะคะ ถ้าผู้ใดจับเป็นแล้วก็จับเองได้เด้อจ้าเลขในตาราง สำหรับท่านใดที่จับบ่เป็น แอดหนูน้อยก็สิจับให้เนาะจ้ะเนาะ เลขเด่นเลขรองเฮาก็มาดีๆเนาะจ้ะ วิ่งได้รูดได้เด้อจ้า1กับ2ถ้าผู้ใดมักวิ่งก็วิ่งผู้ใดมักรูดก็รูดเนาะจ้ะเนาะ จับชุดเด่น หนูน้อยก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจหนูน้อยนะคะ ต่อที่ชุดกันเลยเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์เนาะจ้ะเลขเบิ่น ก็มาหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะเนาะ ระวังเบิ่นนำในเด้อจ้ะเด้อแอดหนูน้อยบ่ได้จับเบิ่นให้เด้อจ้ะเลขในตารางหนูน้อยถ้ามีเลขเบิ่นในตารางหนูน้อยบ่มีเด้อจ้าหนูน้อยบ่ได้จับให้ ระวังเบิ่น22อีกเด้อจ้ามื้อนี้22เบิ่นมา2มื้อแล้วเนาะจ้ะเนาะ มักตัวใดก็จับเอาโลดเลขในตารางหนูน้อยล่ะ ชุดเน้น มื้อนี้ชุดเน้นหนูน้อยหลายๆเด้อ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเด้อจ้าเด้อมักตัวใดก็เล่นตัวนั้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ